กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ ยี่สิบหก อย่าทิ้งพี่ อินทุอ่อนโดนจี้เข้าไปที่ใจดำๆ หล่อนถึงกับออกอาการเกรี้ยวกราด หล่อนลุกขึ้น แล้วตบหน้าชู้ของไพลินดังเพี้ย ทว่าคนที่โดนตบจริงๆ กลายเป็นไพลินซะเอง สาวหน้าคมรู้ทัน เธอเอาใบหน้าของตัวเองเข้าไปบัง ใบหน้าของคุณหวานสุดที่รักเอาไว้ ไพลิน อินทุอ่อนตกใจเป็นอย่างยิ่งไพลินถึงขนาดกล้าเอาตัวเองมาบังไว้ ทั้งรู้สึกเสียใจที่ได้ตบตีอีกคนไป นี้เป็นครั้งที่สองในชีวิต ที่อินทุอ่อนทำร้ายไพลิน ครั้งแรกคือตอนอายุสิบสี่ ไพลินขัดคำสั่ง กลับบ้านมืดค่ำ แถมยังแต่งตัวเหมือนจะไปยั่วผู้ชายไม่มีผิด อินทุออนหึงจนขาดสติ จึงได้ตบหน้าไพลินไปหนึ่งครั้ง พลันนั้น มุมปากไพลินมีเลือดซึมออกเธอยืนบังแม่เลี้ยงเอาไว้ กลัวว่านายหญิงอินทุออนจะเข้ามาทำลายทูลหัวของเธออีก ไพลินจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เธอรักของเธอ เธอทนุถนอมมาตลอด แล้วนายหญิงมีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายคุณหวานกันล่ะ นั่งลงค่ะไพลิน คำหวานสั่ง อีกฝ่ายเอาตัวมาขวางเธอเอาไว้ วันนี้มันต้องจบปัญหาทุกอย่างเรียบร้อย คำหวานไม่อยากให้มันค้างคาชีวิตมันต้องเดินไปต่อ ไพลินนั่งลงตามคำสั่ง เรียกสายตาไม่พอใจของอินทุออน ปกติมีแต่อินทุออนที่สั่งไพลินหันซ้ายหันขวาได้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้วล่ะ มีคนมาแทนอินทุออนได้ และดูเหมือนว่าไพลินจะทำตามที่คำหวานบอกอย่างเต็มใจซะเหลือเกิน อินทุออนเองก็นั่งลงไปสงบสติอารมณ์อีกครั้ง เรื่องความรักมันทำให้นายหญิงคนนี้ไม่เป็นตัวเองสักเท่าไหร่ บอกตามตรงเลยนะคะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ว่าคุณกับไพลินอยู่กินด้วยกันแล้ว ไพลินบอกว่าเขาแค่ขายตัวให้คุณ และเขาก็โดนบังคับให้ทำค่ะ นั่นคือสิ่งที่ฉันทราบ ฉันก็เลยเห็นใจ แล้วก็ให้เขาอยู่ด้วย อาจเป็นเพราะฉันโง่เอง ฉันไม่รอบคอบ ไม่ได้สอบถามให้ดีถึงความเป็นไปเป็นมา เอาเป็นว่า พวกคุณสองคนไปตกลงปัญหากันเอง ฉันไม่เกี่ยวค่ะ คำหวานบอกอินทุออนเพื่อจบทุกปัญหา เธอโทษตัวเอง เธอเชื่อไพลินง่ายเกินไปหน่อย คำหวานรู้ อีกคนรักเธอมาก ถ้าไม่รัก เขาก็คงไม่ทำเพื่อกันขนาดนี้ เธอเองก็รักอีกคน ข้อนี้เธอจำได้ขึ้นใจเชียวล่ะ แต่ไพลินเองก็ผิด เขาไม่ยอมบอกกัน ไม่ยอมเคลียร์ปัญหากับคนเก่าให้รู้เรื่อง ถ้ารู้ว่าพวกเขาอยู่กินกันแล้วคำหวานจะไม่เกินเลยเธอจะไม่มีใจให้เลยสักนิดแม้จะรักแค่ไหนถ้าเขามีเจ้าของมีคู่แล้วเราก็ไม่สมควรเอาตัวเข้าไปยุ่งมันผิดศีลธรรมมากอีกอย่างเป็นลูกผู้หญิงเธอต้องรักศักดิ์ศรีของตัวเองสิคำหวานยอมรับคนดีๆแบบไพลินหายากเธอเองก็รักเขามากแต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือคำหวานต้องถอยออกมาซะ ส่วนคุณไพลิน กลับไปกับเขาซะ ไปตกลงกันให้เรียบร้อย ฉันเข้าใจถึงเหตุผลที่คุณอธิบายมาทั้งหมดดีว่าคุณคิดและรู้สึกแบบไหนแต่ว่าเอาตามจริงคุณก็เหมือนอยู่กินกับเขาไปแล้ว คุณทำแบบเนี้ยคุณใจร้ายไปหน่อยกับเขานะคะ ฉันรับข้อนี้ไม่ได้ ฉันเองก็ทนไม่ได้ที่คนที่ฉันรักหนีไปกับผู้หญิงคนใหม่ที่ถูกใจกว่า และฉันมีศักดิ์ศรีพอที่จะไม่ยุ่งกับของของใครอีก แม่เลี้ยงคะได้โปรด พี่ไม่ได้อยากกลับไปไหนว่าจะไม่ทิ้งพี่สัญญากันแล้วไงว่าจะไม่ทิ้งพี่ ไพลินกอดขาแม่เลี้ยงเอาไว้ทั้งน้ำตาเขาสัญญาแล้วเขาจะไม่ทิ้งเธอไม่ใช่หรอจะให้ไพลินใช้ชีวิตอยู่ยังไงล่ะเมื่อไม่มีแม่เลี้ยงในชีวิต ทำไมถึงผิดสัญญาแบบนี้คำหวานไม่สงสารเธอหรอที่ทำทุกอย่างก็เพราะความรัก มันก็แค่นี้ทำไมต้องไล่เธอให้ไปอยู่กับเขาด้วย เข้าใจกันง่ายดีนี่ อินทุออนพอใจมากแม้หน้าหวานนั่นไม่ทำให้เรื่องยุ่งยากนักจะได้ไม่ต้องใช้กำลังจะได้ไม่มีใครเจ็บตัวในวันนี้ ปล่อยฉัน ไพลินกลับไปซะแล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก คำหวานสลัดขาออกจากไพลินอีกคนกอดเธอเอาไว้แน่น คำหวานบอกคนที่เพิ่งบอกรักเธอไปเมื่อคืนให้กลับไปให้หนีออกจากชีวิตของเธอ เขาต้องกลับไปอยู่กับเมียของเขา ไม่ครบวันก็มีเหตุให้เลิกกันไปทำให้เจ็บปวดทั้งสองฝ่ายอีกจนได้ <laughs> ไม่ปล่อยแม่เลี้ยงสัญญาแล้วแม่เลี้ยงจะไม่ทิ้งพี่ทำไมถึงทิ้งกันได้ลงคอ ไพลินเกาะขาคำหวานแน่นกว่าเดิมอีกได้เธอแล้วจะทิ้งกันเลยเหรอคำที่บอกรักกันเมื่อคืนนี้ล่ะมันไม่ได้มีความหมายสักนิดเลยหรือไงอยากทำยังไงอยากไล่ไปกับใครก็ทำอย่างนั้นหรอ ไหนว่ารักกัน คนรักกันเขาไม่ทำแบบนี้หรอก แม่เลี้ยงใจร้ายกับไพลินมากเกินไปแล้วนะ ด้านอินทูออนนั้น อินทูออนพูดไม่ออกกับภาพตรงหน้า เธอไม่เคยเห็นไพลินแสดงกิริยาให้เห็นว่าอีกฝ่ายอ่อนแอแบบนี้มาก่อนในชีวิต ไพลินที่อินทูออนรู้จักเป็นคนเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว และฉลาดอยู่เสมอ อินทูออนไม่เคยเห็นอีกฝ่ายเป็นแบบนี้ คงรักคำหวานมากสินะ แม่สาวนั่นมีอะไรดีถึงได้รักถึงได้หลงขนาดนี้ แล้วอินทูออนล่ะ ตลอดสิบปีที่อยู่ด้วยกันมา อินทูออนทำทุกอย่างให้เขาเสมอ ทำไมเขาไม่เคยมองกัน ไพลินไม่เห็นความดีของอินทูออน หรือว่ารู้สึกตกหลุมรักเธอบ้างล่ะ ถ้าจะพูดถึงความผิดของอินทูออนแล้วล่ะก็ ก็มีแค่เอาสาวหน้าหวานมาขู่ไพลิน แล้วบังคับให้อีกฝ่ายมาอยู่กินกับเธอแค่นั้น ก็นอกนั้น อินทูออนก็ดีกับไพลินทุกอย่างนี่ บอกให้ปล่อยไงคะ ออกไปจากบ้านฉัน ที่นี่ไม่ต้อนรับคุณอีก คำหวานตะโกนเสียงดัง สั่งให้ไพลินปล่อยกันซะ เธออยากขึ้นบ้านไปร้องไห้เสียใจคนเดียวแล้ว และคำหวานจะไม่ยอมให้น้ำตาของเธอปล่อยออกมา อย่าให้คนอื่นรู้ว่าเธอเป็นคนอ่อนแอเด็ดขาด แม่เลี้ยง แม่เลี้ยง อย่าทิ้งพี่ อย่าไล่พี่ไปกับเขา สงสารพี่เถอะ สงสารกันบ้างได้ไหมคะ พี่อยากอยู่กับแม่เลี้ยง ได้ยินไหม พี่รักแม่เลี้ยงนะ ไม่เคยเลยสักครั้งในชีวิต ที่ไพลินจะร้องไห้เสียใจเท่าครั้งนี้มาก่อน ความเสียใจในครั้งนี้ไม่มีครั้งไหนในชีวิตเทียบเท่า มันเจ็บปวด จนไพลินไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ถ้าให้เธอไปวันนี้ ไพลินจะขอตายที่นี่ก็แล้วกัน ไพลินลุกขึ้น เธอเข้าไปแย่งปืนลูกน้องของอินทูออนออก เธอหวังจะจบชีวิตตัวเองในวันนี้ ไพลินเคยคิดมาตลอดว่า การฆ่าตัวตายมันคือหนทางของคนโง่ และมันยังเป็นบาปนะ แต่ตอนนี้ไพลินเข้าใจแล้วล่ะ คนที่ฆ่าตัวตายนั้น เขาคงเจ็บปวด และหาทางออกไม่ได้จริงๆ ไพลินจ้องหน้าสาวหน้าหวาน หวังจะจำภาพเป็นภาพสุดท้าย ก่อนที่ตัวเองจะลาโลกใบนี้ไปซะ หยุดนะ
หยุดนะ
คำหวานกับอินทูออนตกใจ คนทั้งสองเอ่ยขึ้นพร้อมๆกัน คำหวานรีบเดินเข้าไปตบหน้าคนโง่ โง่ที่ขนาดคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย เพราะเขาเจอกับความผิดหวัง ไพลิน โง่เงาสิ้นดีเลย เสียงเพี้ยดังขึ้น ก่อนที่คำหวานจะตวาดคนโง่ว่า ถ้าคุณตายเมียคุณก็ฆ่าฉัน คุณมันเฮงซวยเห็นแก่ตัว คุณเอาปัญหาใหญ่ขนาดนี้มาให้ฉัน ถ้าอยากให้ฉันตาย ก็ทำเลย ยิงฉันนี่ ยิงเลยสิ คำหวานตวาดก้อง ใจเธอแทบหยุดเต้นแล้ว เพราะเห็นเขาทำอะไรบ้าๆแบบนี้ ใช่ เธอเองก็รักเขา ไม่ได้อยากทำให้เขาตายหรอก เอาสิ แม่จะให้ผู้ชายทั้งหมดนี่รุมแม่นี่ซะ แล้วก็ค่อยฆ่าทิ้งทีหลัง ไพลินคิดว่าแม่กล้าทำไหมล่ะ คนทั้งสองไม่ได้อยากให้ไพลินตายเลยสักนิด ความรักมันทำให้คนคิดอะไรโง่ๆ จนบางครั้งอาจจะถึงการคิดสั้น แล้วปืนก็หล่นลงกระแทกพื้น ไพลินตัดสินใจหยุดในสิ่งที่คิด เธอทรุดตัวลงนั่งคุกเข่า เหมือนคนหมดอาลัยตายอยาก ไพลิน เธอมันน่าสมเพช ขนาดเสียใจจนอยากตายยังทำไม่ได้ แล้วจะให้เธอกลับไปกับอินทูออน มันก็เหมือนไล่เธอไปตายนั่นแหละ ทำไมนะ ทำไมไม่ให้เธอตายที่นี่ไปเลยล่ะ แม่เลี้ยงอย่าทิ้งพี่ได้ไหมคะ สัญญากันแล้วเมื่อคืน จำได้หรือเปล่า พี่รักแม่เลี้ยง พี่ไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้เลยสักนิด ขอร้อง อย่าทิ้งพี่ได้ไหมคะ ไพลินยกมือไหว้ เธอจะลองขอร้องคำหวานอีกสักครั้ง เธอคร่ำครวญจะเป็นจะตาย ทว่าคำหวานก็ไม่ได้สนใจกันเลยสักนิด อินทุออนบาดตาบาดใจกับภาพตรงหน้า ไพลินบอกรักผู้หญิงคนอื่น ต่อหน้าเมียแบบตัวเองได้ยังไงกันล่ะ ไม่ใช่แค่ไพลินเองที่เจ็บ อินทุออนเองก็เจ็บเหมือนกันนะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอก ที่จะให้ผัวตัวเองไปชอบบอกรักคนอื่นแบบนี้ จิน เอาตัวไพลินกลับบ้าน อินทุออนสั่งเสียงดัง วันนี้ต้องเอาไพลินกลับบ้านไปให้ได้ ไพลินออกมาเล่นสนุกนานเกินไปแล้ว ถึงเวลาต้องกลับเข้ากรงแล้วล่ะ จินพร้อมลูกน้องอีกห้าคน หมายจะคุมตัวของไพลินเอาไว้ แต่สาวหน้าคมยอมซะที่ไหนล่ะ ไพลินลุกขึ้น ตั้งท่าจะสู้ให้ถึงที่สุด จะไม่ยอมกลับไปง่ายๆหรอก ถ้าเธอมีความพยายามมากพอ บางที แม่เลี้ยงคำหวานอาจจะใจอ่อน แล้วเขาก็สงสารเธอก็ได้ ไพลิน อย่านะ จินบอกน้องสาว รู้ดีว่าไพลินเก่ง สู้แบบไม่มีอาวุธ มันยังเคยเอาชนะผู้ชายตัวใหญ่ๆมาแล้ว ชนะห้าคนแบบใสๆ และใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีซะด้วยซ้ำ ส่วนจินน่ะ ต่อยตีกับมันมาตั้งแต่เด็ก แพ้ไพลินมาตลอด และคราวนี้ จินก็ไม่อยากเจ็บตัวเหมือนทุกครั้ง พลันนั้นเสียงง้างไกปืนก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง อินทูออนหยิบปืนของตัวเองออกมา เล็งเข้าที่ศีรษะของสาวหน้าหวานหวังจะกำราบไพลินให้ยอมสงบ และมันก็ได้ผลไพลินยอมสงบลงในทันที อย่าทำแม่เลี้ยงนะ สาวหน้าคมร้องห้ามมือยกขึ้นว่ายอมแพ้แล้วจินกับลูกน้องรีบเดินเข้าไปใส่กุญแจมือจากนั้นก็ยังมัดขาของตัวปัญหาให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาผ้ามามัดปากไพลินเอาไว้แบกอีกฝ่ายไปขึ้นรถ ไพลินดิ้นคลุกคลักขยับตัวพยายามส่งเสียงไปหาคนที่รักที่สุดในชีวิตหวังจะให้คำหวานเห็นใจเธอบ้าง
แม่เลี้ยง อย่าทิ้งสิ
ไพลินร้องตะโกนก้องบอกสาวหน้าหวานสุดเสียงทั้งน้ำตาหวังจะให้อีกคนรับกลับไปอยู่ด้วยจากนั้นไพลินก็สลบไปด้วยฤทธิ์ด้ามปืนของพี่สาว หวังว่าเธอคงจะไม่ต่อแย่กับไพลินอีกนะ คงรู้นะ ว่าเธอจะโดนอะไร อินทูออนบอกสาวหน้าหวานหวังจะข่มขู่ไม่ให้คำหวานติดต่อไพลินอีกไม่น่าใจเหมือนกันว่าไพลินจะแหกกรงขังออกมาอีกได้หรือเปล่าฝีมือกับมันสมองไม่สามารถประมาทได้คงได้แต่บอกชู้ของไพลินนี่แหละให้เลี้ยงไพลินเอาไว้เพื่อรักษาชีวิตของตัวเองจะง่ายกว่า ไม่ต้องขู่กันหรอกค่ะดิฉันมีศักดิ์ศรีพอเชิญนะคะ ดิฉันไม่ส่ง คำหวานเดินขึ้นบ้านของตัวเองน้ำตามันพานจะไหลออกมาแล้วหัวใจของเธอกลัดน้องเจ็บช้ำโศกเศร้า มันลอยตามสาวหน้าคมออกไปอยู่รอมร่อ อินทูออนสั่งลูกน้องให้กลับก่อนที่รถสิบกว่าคันที่จอดซุ่มเอาไว้จะวิ่งออกจากไร่คำหวานไปจนไม่เห็นฝุ่น สาวหน้าหวานมาถึงห้องก็ปล่อยโฮออกมาไม่หยุด คำหวานเสียใจเธอทำอะไรไม่ได้เลยเสียงขอร้องที่เขาบอกว่าไม่ให้ทิ้งอีกฝ่ายไปนั้นมันดังก้องอยู่ในสมองคำหวานจำมันได้ดีจนขึ้นใจเชียวล่ะ ไหนจะคำสัญญาที่เขาทวงถามอีก คำหวานเธอเป็นคนประเภทไหนกันนะเธอไม่อาจรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคนที่ตัวเองบอกไว้อย่างดิบดีว่า เธอจะไม่ทิ้งเขา แต่เธอก็ทำมันซะเองเธอเหยียบย่ำหัวใจของคนที่เธอรักด้วยสองมือและสองเท้า คำหวานได้แต่ขอโทษไพลินในใจเธอไม่สามารถเอ่ยออกมาได้เพราะมันจะยิ่งทำให้เรื่องไม่จบ ปล่อยไพลินไปซะ ปล่อยไปตามทางที่มันควรจะเป็นตั้งแต่แรก ถ้าถามว่าคำหวานเข้าใจเหตุผลหรือเปล่า เธอเข้าใจ และเธอก็เชื่อใจเขา แต่บางครั้งเราก็ต้องคำนึงในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าให้เปรียบก็คงเหมือนกับพี่ไพลิน เขาเป็นผู้ชายจดทะเบียนสมรสกับนายหญิงอินทุออนคนนั้น ถึงจะไม่รัก ถึงจะโดนบังคับ แต่ในทางสังคมและกฎหมาย พวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ส่วนเธอ เธอเป็นคนนอก เธอเข้าไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของ เธอทำแบบนี้ เท่ากับเธอเป็นชู้ของไพลิน แม้จะบอกว่าทำงานทดแทน หาเงินแทนบุญคุณ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ทางที่สิ้นสุด ทางที่ถูกต้องของพี่ไพลินก็คือ ต้องบอกกล่าวกับอินทุออนให้รู้เรื่อง ไม่ใช่หนีออกมาแบบนี้ คำหวานร้องไห้กับตัวเองเพียงลำพัง เธอเข้าใจเหตุผลของคนตัวสูง แต่เธอต้องยึดเอาหลักความถูกต้องมาก่อน ใจของเธอจะขาดอยู่แล้ว เธออยากจะวิ่งตามเขาไปให้สุดแรง ได้แต่หวังว่า เขาจะอยู่ดีมีสุข พี่ไพลินจะลืมเธอซะ เขาจะไม่กลับมาตอแยให้วุ่นวายใจอีก ส่วนตัวเธอนั้น เธอต้องตัดใจจากคนที่มีเจ้าของแล้วเหมือนกัน คำหวานเดินเซมานอนบนเตียง เธอไร้เรี่ยวแรงแม้กระทั่งการเดินมา ภาพความทรงจำต่างๆกลับคืนมา ตั้งแต่สมัยเรียน จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ เธอรักไพลินมาก และรู้ดีว่า เขาเองก็รักเธอมากไม่ต่างกันหรอก เมื่อคืนเรายังนอนกอดกันอยู่เลยนะ ผ้าห่มนี่ หมอนนี่ ผ้าถุง เสื้อนี่ สิ่งที่อีกคนใส่นั้น ยังกองอยู่ตรงนั้น เมื่อเช้าเรายังอาบน้ำด้วยกัน ทำบุญที่วัดด้วยกัน ไปดูที่ดูทางด้วยกัน เขายังคอยกุมมือเมื่อเธอรู้สึกหวาดกลัวอยู่เลย คำหวานบอกรักไพลิน อีกฝ่ายมอบกายให้กันแล้ว แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะ ไม่ทันข้ามวันเลย เราก็ต้องจากไกลกันแล้วงั้นหรอ และมันเป็นการห่างไกลกันตลอดชีวิต ลาก่อนนะคะ พี่ไพลิน สาวหน้าหวานร้องไห้กับตัวเองเงียบๆ บ้านสองชั้นหลังนี้ ไม่มีใครอาศัยอยู่กับเธออีกต่อไปแล้ว กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ